หืม พูดไม่ออกเลยครับ พูดไม่ออกเลยวันนี้ เขาบอกว่านี่นะครับ ก็คือว่าของบารมี <laughs> เอาช่างมัน ผมเอ่ออะไรก็ช่างฮะ ก็ชื่อคนนี้นะครับ คุณไลเซนเนี่ยครับ เขาบอกว่าขออนุญาตแสดงความรู้สึก ให้สตรีมเมอร์ทั้งหลายนะครับ เอ่อ ได้อ่านกันนะครับ และผมคิดว่ามันคือความจริงนะครับ ใช่ครับ อ่า วันนี้ผมเห็นด้วย ผมเพิ่งอ่านเมื่อกี้ครับ เห็นด้วยมากๆครับ ก็คือว่า เอ่อ ถ้าคุณไม่ใช่คนดังมาก่อนถูก ผมไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ผู้หญิงสวยๆ ใช่ ผมเป็นผู้ชาย <laughs> พิตตี้มาสตรีมเกม อืม ให้ผู้ชายดูว่าประมาณ อืม พวกเนี้ยคนดูแม่งโคตรเยอะ ไม่รู้ดูทำไมมึงไปดูอย่างอื่นก็ได้ ทำไมต้องดูแบบนี้เล่นเกมเนี่ยเนาะ <laughs> โอเคครับ ขอโทษที่แสดงออกความคิดเห็น แต่ว่า เออ มันเป็นสิทธิ์ของเขานะครับ ก็ไม่เป็นไร หรือตัวนี้มีความแปลกแหวกแนวไม่ว่าจะด้วยกรณีใด มันยากมากครับที่จะทำให้ มีคนอื่นมาดูสตรีมเยอะ ใช่ แน่นอน ทุกวันนี้นี่เหมือนก็พูดให้ตัวเองฟังฝึกไปเรื่อยๆนะครับ หรือมีปฏิกิริยากับเพจของเรา ต่อให้คุณมีฝีมือการเล่นมากแค่ไหนก็ตาม ถูกต้องครับ ก็คือ เอาง่ายๆครับ ก็คือเขาไม่รู้จักเรานั่นเอง แล้วการที่เขาจะรู้จักเราเนี่ย ผมก็ไม่รู้ต้องทำไงครับ <laughs> เพราะว่า เอ่อ ฐานลูกค้าคนเก่าเขาก็มีเยอะอยู่แล้วนะครับ เหมือนเรามาแบบ แย่งส่วนแบ่งเขา แต่ก็แทบจะ เอ่อ จำนวนปริมาณที่ เป็น เอ่อ ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ช่องของเราที่เปิดมาอาจจะมีคนมาให้ความสำคัญบ้าง แต่มันก็ส่วนน้อย อืม หุย นายส่วนน้อยของเราแทบไม่มีนะ <laughs> โอเค ส่วนใหญ่คนที่ดูก็ไม่ได้ดูมาเป็นสปอนเซอร์แหละ ถูกต้องครับ ก็ แต่ผมก็ไม่ได้คาดหวังว่าคนดูจะมาเป็นสปอนเซอร์นะ เข้ามาดูฟรี อืม แค่มีคนดูก็ดีใจแล้ว ถ้าเป็นผมนะ ไม่จำเป็นว่า ต้องเสียอะไรหรอก ว่าผม เอ่อ รู้สึกผมมีความสุขมากกว่าที่ได้ทำนะ คนเสียตังค์เล่นโชว์คือสตรีมเมอร์ อืม ผมก็เสียตังค์ใช่ ก็นั่นแหละครับ รวมถึงคนที่ เอ่อ subscribe ด้วยเนาะ ที่ subscribe ช่อง YouTube หรือว่าไลค์เพจกันเนี่ย ก็ ช่วยๆกันเองนี่แหละ อืม เขาบอกว่าผมเนี่ยคนหนึ่งจากแรกๆครับ ลองมาอ่านคอมเมนต์กันดูนะครับ ผมหนึ่งเนี่ยจากคนแรกๆที่ทำ เอ่อ คนดู สิบถึงยี่สิบ คน นี่คือเราดีใจมากๆแล้วนะครับ หลังจากผ่านไปประมาณ สอง ปีก็เหลือแค่ สองถึงสาม คนนะครับ ซึ่งก็คือคนที่มาคุยในไลฟ์บ่อยจนรู้จักและสนิทกับเรา นอกนั้นก็คือเพื่อนๆ แล้วแวะมาทักทายแป๊บๆแล้วก็ไป แต่คนเหล่านี้ก็คือกำลังใจ ถามว่าท้อไหมก็มีบ้าง แต่ก็ยัง <laughs> อยากทำต่อถึงจะเล่นไม่เก่งยังไม่มีคอนเทนต์อะไรดึงดูดบวกกับทำงานด้วยเลยไม่มีเวลาไลฟ์ทุกวัน แต่ถ้ายังมีคนดูแม้จะคนเดียวก็ตาม ก็ยังทำต่อไปจนกว่าจะไม่มีคนดูเลยจริงๆแหละ เนี่ยผมเนี่ยคนดูน้อยน้อยบางวันนี้แทบไม่มีแล้ว คือเริ่ม stream ในเดือนแรกคนดูกำลังขึ้นเรื่อยๆจากหลักหน่วยเป็นหลักสิบยี่สิบพอสิ้นเดือนปุ๊บ Facebook Session หมดอายุคืออะไรแล้วรหัสเข้าเฟซส่งไปในเมลซึ่งจำกัด ซึ่งจำรหัสเมลไม่ได้จบเพจเปิดเพจใหม่เมื่อเริ่มต้นที่ผ่านมาไม่มีคนดูเลย จะแจ้งบอกลูกเพจเก่าไม่ได้ว่าย้ายเพจ ท้อมากอ๋อโอเคสารพัดนะครับ แล้วก็ผมว่ามันเยอะด้วยแหละคนมันไอ้นี่มันเยอะอะเออ ไอ้ stream เกมนี่มันเยอะมากเลยนะ แล้วแบบก็ไปเท อาร์ โอ วี อ่ะแบบเยอะอ่ะเออ เกม อาร์ โอ วี อ่ะคนแบบ คนหลายคนดังเพราะเกม อาร์ โอ วี อ่ะ อืม stream พับ จี มาสองปีมีคนดูสองคน <laughs> โอเค เขาบอกพอผมแต่งเป็นผู้หญิงปุ๊บคนก็สนใจโอ้ไม่ไหวมั้ง ไม่ไหวมั้ง stream สองชั่วโมงยังไม่มีคนท้อเลยเอ้ยยังไม่มีคนดูเลยทำต่อไปครับ <laughs> กูคนดูไม่ถึงเออมันก็อารมณ์คล้ายๆกันแหละพวกเนี้ย คล้ายๆอย่างที่ผมเป็นนั่นแหละโอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะมีอะไรมาเสนอแบบขำๆนะท่านผู้ชมเป็นแบบว่าเออ เขาเรียกเออมันเป็นแบบ แต่งรูปอะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ แต่งรูปนี่อะ Lightroom โอเคครับมันเป็นอะไรที่มันเป็นเพจที่ผมแบบโคตรตลกคือตลกมากคือตลกแบบ ตลกอยู่คนเดียวท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเอ่อมีอะไรมาตลกตลกให้ดูนะ อ่าน้องคนนี้น้องคนนี้ <laughs> ผม โคตรตลกอะท่านผู้ชมผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมผมอ่ะเดี๋ยวดูนะครับช่วยอ่า ช่วยลบปลาช่อนออกให้หน่อยค่ะขอบคุณล่วงหน้าท่านผู้ชมดูดิ <laughs> ถามจริงตอนถ่ายรูปอะแล้วชูปลาช่อนทำไมทำไมคุณ เออแต่ว่าอาจจะเป็นแบบเฮ้ย รูปนี้ดูดีนะแต่แบบเฮ้ยดันถือปลาช่อนอะไรก็เลยเอาออกแล้วท่านผู้ชมมาดูกัน ตัดต่อขั้นเทพด้วยโอ้โห ติดอะไรวะเนี่ย เอ่อแท็ก โอเคท่านผู้ชมเราจะไปติดตามกันแล้วนะดูคอมเมนต์นะท่านผู้ชมเขาบอกว่า เดี๋ยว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  ดู อันแรกบอกว่าเดี๋ยว คอมเมนต์อันนี้อะไรเนี่ยความคิดเห็นทั้งหมดโอเคเดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่นนะครับเอ่อดูคอมเมนต์ก่อนหน้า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  จะได้ไล่มาเลยไล่มาเลยโอเค โอเคเอาเริ่มแต่ตรงนี้แล้วกัน เออรวยถือเฮ้ยไม่ได้ดิไอ้ไอ้รวยถือหลายอย่างนี้เหมือนจะมีข้างบนขอขอดูข้างบนก่อนนะครับ นี่นะท่านผู้ชมเขาบอกว่า <laughs> ต้มไก่แซ่บ ถือ อะไรเนี่ย นี่คือมึงแต่งรูปหรือ เหี้ยมึงเอาปากกามาระบายกันเขาให้แต่งรูปในกลุ่ม โอ้ยขำจริงครับผู้ชม ต้มไก่แซ่บกว่าครับ โอ้ย ไม่รู้จะขำยังไง คือเขาบอกให้เอาปลาออกครับแต่ว่า คุณเอาไก่มาเติมให้ กูขำหน้าน้องสุดละโอ้ยแต่ละเม้นฉันขำอะไรขำหนักมากแต่ละ ฉันผู้ที่อ่านเม้น มาช่วยอ่านกูเม้นที ขนมเปียกปูน อ่าหมดละอ่าดูดูดูโอ้ยอันนี้วันนี้ตัวเหี้ยนะครับเออขำไหม ไม่นะเฉยๆนะผมผมเฉยๆนะใครเส้นตื้นก็ขำก่อนได้เลยนะครับผมยังไม่ขำนะครับ พร้อมข้อความสำคัญทักมาได้เลยโอ้แล้วปฏิทินอะไรเนี่ยโอ้ไปอ่านโฆษณาเขาเข้ามากลุ่มนี้แล้วอารมณ์ดีจัง สีหน้ามันพวกเขียนเจโหดเอ้าไม่มีคนแต่งแล้วนี่นี่นี่ โอ้โหอะไรอ่ะไม่ขำเลยอันนี้เป็นหัวคนท่านผู้ชม อีนี่ขำจริง แม่นาค แม่นาคพระโขนง โอ้ยบุคำ ช่วยแต่งโหแล้วด้านมาด้านหลังมันวาดเองปะเนี่ยมันเอาต้นไม้ที่ไหนมาใส่ท่านผู้ชมมันแบบ ต้นไม้ตรงเนี้ยเหมือนต้องเอามุมอื่นมาใส่หรือยังไง โคตรเกรียนไอ้กลุ่ม คือดีๆก็มีท่านผู้ชมแต่ส่วนมากจะเป็นตลกมากกว่านะครับ ไม่เป็นไร ปลาผมเอาไปย่างกินแล้วนะ อ๋อ ปลาหายไปแล้วปลาเอ้ยอันนี้เนียนอยู่อันนี้เนียนอยู่นะท่านผู้ชม ผมว่าอยากแต่งกิ่งอย่างนี้มั่งเนาะ นี่เป็นอะไรฮะเนี่ย คุณดูหิวนะมากินส้มตำด้วยกันไหมอ๋อ ยังครับยังยังไม่พลิกยังไม่พลิก เงินด่วนอะไรเนี่ยอนุมัติไวโหนี่เป็นถุงเปล่าเอ้าจริงๆอ่ะ อ๋อเอาแต่ปลาออกใช่ไหมเอาแต่ปลาออก <laughs> ถือถุงน้ำ ถือถุงน้ำธรรมดาโอ้โหปลาออกเนียนจริงๆว่ะ คนนี้คืออะไรครับ เออถือถุงเงินเหรอ อันนี้ <laughs> จะให้ค้าขายกระเป๋า ให้ขำขำไว้ตรงเนี้ยสะพายท้อง สะพายท้องด้วย โอ้โห ไอ้นี้มันยังขอบปลายถุงยังมีไอ้นี่อยู่เลยแค่เอากระเป๋า อ๋อเขาแค่กระเป๋ามาทับอันเนี้ยอันเนี้ยดูดูพอได้ท่านผู้ชม แครอทผมเอาแครอทมาฝาก อยากให้เธอได้กินเนี่ย เฮ้ยแต่มือจับจับอันนี้ดีนะท่านผู้ชม โอ้ยเอาปลาออกครับกลายเป็นปลาแทนเลย นี่งูหรือปลาเนี่ยน่าจะปลา โอ้ยมีอันนี้บางบางในจันแต่งผ้าโอ้ไม่ขำเลย ไม่ขำไม่ขำ โอ้ยคนนี้แค่ขอบจอนะอันนี้ก็ ไม่ได้ลำยากมาก อันนี้เปลี่ยนหัว ขอบหน้าไกลขึ้น ผมว่ามันโคตรไม่มีสาระบางคอมเมนต์ เอาปลาออกหน่อยแต่แม่งเอาปลามาอยู่ตรงนี้แทน เอาปลามาวางตรงนี้แทน โอ้โหนี่เล่น ไม่เกรงใจหน้าน้องเขาเลยเนาะ หน้าเขาออกจะบึ้งอยู่นะ โอเคครับเอ่อโหอันนี้โอเคอันนี้อันนี้หมดไปละเดี๋ยวผมจะหาคอมเมนต์ตลกๆที่ผมโคตรหา เออเดี๋ยวผมลองลองดูก่อนนะครับเออ มีอะไรมั่งหน้าที่มันหาจริงๆ ฝากแต่งหน่อย <laughs> ผมว่าไม่ใช่คนไทยหรือคนไทยเป็นแบบมาอยู่ เมืองไทยอะครับ อืม อันไหนดีนะ อ้าวหมดแล้วทำ แต่งภาพ Lightroom ซี ซี ผมลองไล่ไล่ลงมาดู อันนี้ดูช่วยแต่งรูปให้หน่อยอ๋อไม่มีอะไร ช่วยแต่งรูปให้หน่อยอ่าอันนี้อันนี้ <laughs> ช่วยแต่งรูปให้หน่อย ดูดูขอดูหน่อยโอ้สามสามคอมเมนต์หนึ่งเหรอ เอาฝากคนชุดม่วงออกให้หน่อยเอา โหอะไรอ่ะไม่ขำเลย เอาน้องออกไปหน่อยใช่ไหมเอาน้องเสื้อสีชมพูออกให้หน่อยค่ะโคตรเหี้ยกูบอกเลย เอาน้องเสื้อสีชมพูออกให้หน่อย มึงแล้วมึงจะไปเกาะกับอะไรกูอยากจะรู้มึงจะไปเกาะกับอะไร โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมอยากดูคอมเมนต์สุดเลยอะ ขอดู ขอเลื่อนดูเลยนะ อันนี้ยังยังเอ่ออันนี้อันนี้ขอขอขอเปิดชะลอก่อนชะลอ หมดแล้ว ที่บ้านขายขำแล้วค่ะ กูก็ โคตรขำถ่ายใหม่น่าจะดีกว่าเออโอ้ยนี่ ขอบรูปง่ายมาก อะไรเนี่ย เอาน้องเสื้อสีชมพูอันนี้คืออะไรอ่ะเอาน้องเสื้อสีชมพูออกไปหน่อยแล้ว ยังไงไม่ขำเลยนี่ โอ้โหผีหลอก ผีหลอก คือแม่ง คือมึงว่างมาก ต้องว่างมากระดับหนึ่งนะถึงจะจะให้เอาน้องสีชมพูออก คือเอาไอ้ตัวบนออกอะไม่ว่านะ เอาตัวล่างออก โอ้โห มันจะไปเกาะกับอะไรที่มันแบบตำแหน่งมันพอดีกับแขน คือผมบอกแล้ว มันไม่มีดูดีสักรูปหรอก ดูโอ้โหนี่ไง นี่ไงเปลี่ยนเสื้อให้เขาเฉย คืออะไรอ่ะ โอ้ยอันนี้ไม่เนียนเลย ไม่ใช่แล้ว โอ้อันนี้คืออะไร มันคืออะไรครับเนี่ย มีสีไม่มีสี อือหือ ไม่เป็นธรรมชาติเลยนี่ โอ้โห คือไม่ได้ครับท่านผู้ชม คือมันมันเป็นไปไม่ได้พี่ว่าแบบ อืมอันนี้ มันเป็นไปไม่ได้เลยครับ อืม เท่าที่ดูมา โอ้ยเหี้ยนี่ คือแม่ง ถามจริงใช้เวลากี่นาทีวะในการทำอย่างนี้ ไม่ถึงห้านาที ไม่ถึงสองนาที ไปแม่งละเลงละเลงแล้วเติม เอฟ ที เข้าไป เติมแก้ม เผลอๆเหมือนเด็กวาด โอ้ย โห อันนี้ snowman เฮ้ยได้อยู่นะอันนี้ เฮ้ย อันนี้สวยสุดละ แต่ว่าปีใหม่จีนไม่หนาวนะ อืม snowman น้อย <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้ยนี่ก็ไม่ใช่ปะ เกาะ อืม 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 เหี้ยนี่ หายแม่งทุกอย่าง แม่งเลื่อน มันเลื่อนซีนมาอย่างเงี้ย คือ ทีนึงอ่ะ แล้วก็เอารูปด้านซ้ายมา นั่นแหละครับ ก็ เสื้อกูสีดำ เอาสีชมพูออกให้แล้วนะ โอ้ย โอ้ย อันนี้มีว่ะ เออ อันนี้ดีนะ แต่ว่าก็ ก็ ก็ยังรู้อยู่ว่าเป็นภาพแต่งเนี่ย ไหนมา มีอะไรที่จะขำๆอีกแล้วว่า มันต้องแต่งยังไงครับ มันต้องแต่งยังไงอีกครับ มันดำ ใครดำตรงไหน ไหน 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 ไหนวะ จัดไปวัยรุ่น อ๋อ อยากขาว หน้าขาวโบ๊ะ ทาแป้งสิน้อง ท้องฟ้าสีสดใส ว่าต้องมีคนเกลียนแน่เลย ท้องฟ้าสีสดใสเนี่ย อย่างครับอย่างเอ่อท้องฟ้าสีสดใสเนาะ ท้องฟ้าสีสดใสโอเคเออสดใสอันนี้สดใส อันนี้เหรอไหนดูดวนรูปเดิมเอออันนี้คึมคึมจริง โอ้โหนี่ออกแนวแบบ ทะลุมิติอยู่แล้วแบบ อือหือขาวไปหมด แล้วไอ้เหี้ยนี่เอาไปขึ้นหน้าปก ไอ้เหี้ยนี่เอาไปขึ้นโทรศัพท์คืออะไรวะ รูปเขาปกติมันไม่ได้ขึ้นโทรศัพท์ไอ้เหี้ยนั่นเอาไปขึ้นโทรศัพท์ แล้วนี่ทำไมอัดเป็นวิดีโอมาให้ ผมไม่มีอะไรเนาะเลื่อนๆไปก่อน โอ้โหอันนี้แอนิเมชัน สวยอยู่นะ อ่าอันนี้ก็สวยอยู่นะครับท่านผู้ชม โอเค ได้อยู่ไม่ค่อยเกรียนเท่าไหร่ ไม่ค่อยเกรียนเท่าไหร่ไม่ค่อยรับแต่งโทนนี้นะว่างๆ แปลว่าอะไรอ่ะอ๋อว่างๆรับแต่งโทนนี้ คุมโทนให้หน่อยค่ะ ไม่ไม่ไม่ได้เป็นอันนี้โอ้โหอันนี้ห้าร้อยว่ะรับแต่งโทนนี้ขอกล้องสด เอิ่ม เออ แต่งให้หน่อยครับแต่งให้หน่อยครับ มึงหัดปิดหน้ากูมั่งอีเป็ด <laughs> เหี้ยนี่แน่เลยมาคอมเมนต์ มึงปิดหน้ากูมั่ง รบกวนหน่อยครับอะไร ช่วยแต่งรูปให้หน่อยอยากได้โทนเท่ๆโอ้โห จะเท่ยังไงวะเนี่ย จะเท่ยังไงเนี่ยไม่เข้าใจเหมือนกัน ช่วยเปลี่ยนฉากให้หน่อยครับอยากอยู่ป่าครับอ้าวอยู่ป่าอยู่ป่ามาอยากอยู่ป่าใช่ไหม เดี๋ยวจัดให้ ไหนดูสิ ป่ากันขนาดไหน เอา ความคิดเห็นนี่ไง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ๋อนี่ไงปรับมือนี้ความคิดเห็นทั้งหมดโอเค อยากอยู่ป่าใช่ไหมอยากอยู่ป่าใช่ไหม ผมว่าตอนแรกผมจะมาเล่นเกม Two Soul นะเนี่ย แล้วกลายเป็นแบบอะไรก็ไม่รู้เนี่ย อือหือ อยู่ป่า ชิบหาย <laughs> เน็ตกาก มีคนเติมเน็ตแล้วครับ โอ้โหป่าช้า โคตรเท่มึงอยู่กลางป่าช้า อืม อันนี้ไม่ไม่ไม่ <laughs> นี่แม่งไปอยู่โลกไหนมาวะเนี่ย โอ้โห ป่าหิมพานต์ ป่าหิมพานต์ ความจินตนาการของคนนะท่านผู้ชม คือไม่มีที่ที่สุดจริงๆ โอปออ๋อ อ๋อ เฮ้ย อันนี้ดี อ๋อ ก็เปลี่ยนหลังให้มันเนียนๆ เออ เนียนอยู่นะ ลึกตื้นอยู่นะ มัน มันดูก็รู้นะท่านผู้ชม คือสังเกตนะ ภาพมันจะนูนขึ้นมา ถ้าเป็นภาพแต่งนะท่านผู้ชม ถ้ามันไม่ใช่ เนี่ย ดูดิ ภาพมันจะเหมือนนูน นูนแบบ มีการนูนขึ้นมา แต่งขอบ โรงพยาบาลศรีธัญญา มัน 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 มันป่าตรงไหนวะ คอมเมนต์ อืม ผมว่าธรรมดานะ มันนูนะครับ คือ คือ เอาอันนี้ก็ป่าจริงๆด้วย ไม่ขำเท่าไหร่เลยนะ เอาหน้าลิ เอาตัวลิงไปใส่ โห คือทุก ทุกคอมเมนต์เนี่ยจะรู้สึกจะมี เอ่อ นายกของเรานะครับ แบบ มาเป็นรูป มาเป็นส่วนร่วมตลอด โอ้ หมดแล้วท่านผู้ชม หมดแล้วท่านผู้ชม อืม ไอ้น้องคนนี้ก็กางเกงไข่ กางเกงยาวมาก